เราก็มา อดอาหารกันเพื่อผลประโยชน์กับเราทั้งนั้นไม่ใช่แต่ตัวเราอย่างเดียวทั้งครอบครัวด้วยและสำคัญที่สุดเราถวายพระเกียรติต่อพระเจ้าเพราะเรา follow up ตามพระเยซูว่าพระเยซูยังอดอาหารและยังทำได้40วันเราเขียนมาแล้วว่าเราจะอดอาหารเราต้องทำให้ได้เที่ยงตรงตามที่เราเขียนพอเราเที่ยงตรงปั๊บเราทำได้ปั๊บสันติภาพเกิดขึ้นคือการอธิษฐาน ที่เราร้องขอต่อพระเจ้า
เศคาริยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 5 จงกล่าวแก่ชาวบ้านทั้งสิ้นและแก่บรรดาปุโรหิตว่า เมื่อเจ้าทั้งหลายอดอาหารและไว้ทุกข์ในเดือนที่ 5 และในเดือนที่ 7 ตั้ง70 ปีนั้น เจ้าได้อดอาหารเพื่อเราคือเราเองหรือ เศคาริยาห์บทที่ 8 ข้อที่ 19 พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า การอดอาหารในเดือนที่ 4 การอดอาหาร ในเดือนที่ 5 และการอดอาหารในเดือนที่ 7 และการอดอาหารในเดือนที่ 10 จะเป็นที่ให้ความบันเทิง ความรื่นเริง และ เป็นการเลี้ยงสร้างความชื่นชมแก่พงศ์พันธุ์ยูดาห์ เพราะเหตุนี้เจ้าจงรักความเที่ยงตรงและสันติภาพ สดุดีบทที่ 35 ข้อที่ 13 ส่วนข้าพระองค์ เมื่อพวกเขาป่วย ข้าพระองค์สวมผ้ากระสอบ ข้าพระองค์ถ่อมตัวลงด้วยการอดอาหาร ข้าพระองค์ซบหน้าลงที่อกอธิษฐาน เอเมน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกหลิวค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะฉะนั้นตอนเนี้ยเราเดือนเมษของเราใช่ไหมก็จะเป็นเดือนที่5จะมีเดือนที่4ที่5เดือนที่7แล้วก็เดือนที่10จะเป็น4 4ใช่ไหม4 5 7 10ใช่ไหมก็จะเป็น4 4 4อะไรคือปีหนึ่งจะทำได้4ครั้งต่อปีถ้าเรามองข้ามพระแต่ทีนี้เราทำในเดือนเมษก็คือเดือนที่5แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะลูกถ้าจริงๆแล้ว ในของเราในยุคของพระเยซูปั๊บเนี่ยพระเยซูก็รับมาหมดแล้วกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยตึงไว้บนไม้กางเขนแล้วคือเราอยู่ในยุคของพระเยซู New Testament ใหม่ใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้เราสามารถที่เราจะอดอาหารได้ตลอดเวลาแต่ตรงนี้พอเรามาเสคาริยาเนี่ยเป็นคนที่มาจากเป็นผู้เผยพระวจนะจากพระเจ้าแล้วฟังพระดำรัสของพระยาเวห์ก็มาปฏิบัติฉะนั้นเราก็เข้าอยู่ในกฎเกณฑ์เหมือนกันเพราะเราเป็นเดือนที่5เพราะเดือนนี้เดือนเมษใช่ไหมเป็นเดือนที่5ฉะนั้นเราก็มา อดอาหารกันฉะนั้นมามีก็ถึงขอร้องเลยว่าให้อดอาหารแบบจริงจังแค่7วัน แค่7วันเพื่อผลประโยชน์กับเราทั้งนั้น ไม่ใช่แต่ตัวเราอย่างเดียวทั้งครอบครัวด้วยและสำคัญที่สุดเราถวายพระเกียรติต่อพระเจ้าเพราะเรา follow up ตามพระเยซูว่าพระเยซูยังอดอาหารและยังทำได้40วัน40วันนะพระเยซูแต่เราแค่7วันเอง แล้วเราก็ยังมีอาหารทานอยู่ในท้องด้วยเราก็ไม่ได้ลำบากเพราะพระเจ้าบอกแล้วไงอย่าทำหน้าเศร้าหมอง ให้มีความปลื้มปิติยินดีฉะนั้นเห็นไหมในพระคัมภีร์ของเสเคริยาพูดเนี่ยบอกว่าไงพอเดือนที่7อดอาหารในเรื่องเดือน10รับก็จะเป็นที่ ความบันเทิงเกิดขึ้นความร่าเริงเกิดขึ้นใช่ไหมการเลี้ยงความชื่นชมยินดีเกิดขึ้นในพงศ์พันธุ์ของยูดาห์เราก็เป็นพงศ์พันธุ์ของยูดาห์ด้วย Yes Amen ฮาเลลูยาเพราะอะไรมะ เพราะว่าเหตุนั้น จง เจ้าจงมีความรักเที่ยงตรงใช่ไหมมีความเที่ยงตรงก็คืออะไรและสันติภาพอย่างเที่ยงตรงที่มันมีบอกไปแล้วในเมื่อเราจะทำอะไรในเรื่องการอดอาหารเราเขียนมาแล้วว่าเราจะอดอาหารเราต้องทำให้ได้เที่ยงตรงตามที่เราเขียน และสำคัญที่สุดไหมพอเราเที่ยงตรงปั๊บเราทำได้ปั๊บสันติภาพเกิดขึ้นคืออะไรคือการอธิษฐาน ที่เราร้องขอต่อพระเจ้าพระเจ้าส่งให้ปั๊บเลย ได้ทุกอย่างตามที่อธิษฐานใช่ไหมอย่างสมมติขอ20ข้อพระเจ้าให้เลยที่หม่ามีหนุนใจแล้วไงว่าพระเจ้าจะให้2ข้อ3ข้อและยังเหลืออีกพระเจ้าให้ไปตนะพระเจ้าไม่ได้ลืมนะพระเจ้าให้แต่บางครั้งเรามนุษย์เนี่ยเอ๊ะเราขอ20ข้อแล้วทำไมพระเจ้าให้แค่3เห็นไหม ต่อว่าพระเจ้าอีกแต่หารู้ไหมว่าพระเจ้ามีแผนการและอนาคตให้กับเราตลอดไปเลยที่เราขอน่ะพระเจ้าจะให้พระเจ้าจะเลื่อนให้เลื่อนให้ถ้าสมมติเราให้พระเจ้าให้เราทีเดียว20ข้อปั๊บอะไรเกิดขึ้นไหม ไอ้พอคำว่าปลดล็อกเกิดขึ้นทันที ความเจอหยิ่งและจองหองเกิดขึ้นมาทันที นั่นแหละลูก พระเจ้าจึงปลดล็อก ไม่ให้เราได้ทีเดียว20ข้อ พระเจ้าให้ไป2ข้อ3ข้อไปและนอกนั้นพระเจ้าจะให้ไปเรื่อยๆฉะนั้นพอเราได้ปั๊บเราเกิดความเย่อหยิ่งจองหอง ลืมพระเจ้าเลย ฉะนั้นพระเจ้าปลดล็อกทันที ปลดล็อกเลยไม่ให้เราเย่อหยิ่งจองหอง ฉะนั้นสังเกตดูมนุษย์ทุกคนนะลูกพอได้อะไรปั๊บเนี่ย <coughs> บางทีมานึกตัวเอง ที่สิ่งที่ฉันได้เนี่ย เพราะฉันนะไปสอบมาแล้วฉันก็ได้ลืมนึกถึงพระเจ้าทันทีเลย หาว่าความสามารถของตัวเอง อะไรต่ออะไรที่เงินตกลงมาปั๊บเนี่ย พอดีฉันไปยืมเพื่อนมาหรือไม่เพื่อนเห็นใจฉันพระเจ้าเพื่อนให้เงินฉันมาแต่หารู้ไหมว่าพระเจ้าไปโดนจิตโดนใจเพื่อนของเราพระเจ้าโดนจิตโดนใจทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเกิดผลขึ้นมาใช่ไหมฉะนั้นน่ะพระเจ้าเลยบอกปลดล็อก พระเจ้าบอกมามีเลยปลดล็อก ให้หนุนใจเรื่องคำว่าปลดล็อกคืออะไรไหมความเย่อหยิ่งจองหองแม้กระทั่งมามีเองอ่ะ มามียังต้องอธิษฐานตัวเองเลยนะอย่าเย่อหยิ่งจองหอง ไม่เหมือนมาไม่เคยมาฮึกเหิมเลยว่าไอ้นู่นไอ้นี่และทุกอย่างคำอธิษฐานของมามีเป็นจริงและอะไรต่ออะไรคำหนุนใจของมามีทำให้ทุกคนเกิดผลมามีถวายเกียรติต่อพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์นำมามี ให้สติปัญญามามีให้คำพูดของมามี แล้วมามีอธิษฐานก่อนที่จะมาเข้ากลุ่มปั๊บเนี่ยมามีต้องนั่งคุกเข่าอธิษฐานต่อพระเจ้าเลยนะขอพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้สติปัญญากับลูกในการแบ่งปันในพระวจนะที่พี่น้องของลูกจะอ่านทุกคนแล้วก็ให้พระพรกับคนที่อ่านด้วยแล้วก็ให้พระพรกับผู้คนที่อยู่ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยมามีครบวงจรมากเลยไม่ใช่แต่มามีคนเดียวมามีแผ่กระจาย Public of Love ทันทีและอันนี้คือคำว่าปลดล็อกสำคัญมาก ปลดล็อกเลยนะแล้วจบเลยนะลูกวันนี้ปลดล็อก การเย่อหยิ่งจองหอง เราอย่าเย่อหยิ่งจองหองต้องยอมถ่อมกับพระเจ้า ถ่อมให้ได้ทุกเรื่อง ถ่อมให้ได้ อย่าเย่อหยิ่งจองหองวันนี้จึงเป็นขอคำสำคัญคือปลดล็อกเรื่องอะไรความเย่อหยิ่งจองหอง และอย่าหลงเจิ่นตัวหลงเจิ่นคืออะไร โอ้อวดตัวเองอย่าฉะนั้นทำไมที่มาผนวกคำหนึ่งผนวกกันกับคำว่าอดอาหาร อดอาหารอย่าทำหน้าเศร้าหมอง เห็นไหมปลดล็อกเลย ปลดล็อกเลยเอาคำนี้มาพูดมาปลดล็อกกับการอดอาหารทันทีอย่าทำหน้าเศร้าหมอง อย่าเสแสร้ง ให้ปลดล็อกออกไปแล้วก็เกิดการทดลองเย่อหยิ่งจองหอง ปลดล็อกออกไปเอเมนฮาเลลูยานะจ๊ะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีความชื่นชมยินดีหลังจากที่เราอดอาหารคืออะไรเราได้รับคำอธิษฐานที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้าและพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราเราจึงชื่นชมยินดีใช่ไหมทุกคนพอได้รับคำอธิษฐานปั๊บมีใครเศร้าหมองบ้างอ่ะ ฉันได้แล้วนะพระเจ้าตอบฉันคำอธิษฐานของฉันได้มาหมดแล้วแต่หน้าเศร้าหน้าไม่บอกบุญไม่รับเลยเหมือนกับที่การอดอาหารเหมือนกันทำหน้าเศร้าหมอง เราฮึกเหิมดิโอ้ขอบคุณพระเจ้าชื่นชมยินดีเข้าไปกระโดดโลดเต้นพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์มากเลยสรรเสริญพระองค์มากพระองค์ตอบคำอธิษฐานของลูก yes amen ฮาเลลูยาเรามีความร่าเริงเรามีความชื่นชมยินดีเพราะพระเจ้าให้กับคำอธิษฐานของเราเกิดผลแล้วพอมีตรงนี้เกิดขึ้นปั๊บอะไรจะเกิดสันติสุขเกิดขึ้นทันที yes สันติสุขสันติสุข ชี้ไปที่ตัวเองเลยความชื่นชมยินดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกอธิษฐานนั้นพระเจ้าตอบคำอธิษฐานนะวันนี้เป็นวันอดอาหารวันแรกพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของลูกเรียบร้อยแล้วลูกจึงมีความชื่นชมยินดีสันติสุขเกิดขึ้นคือคำอธิษฐานของเราพระเจ้าตอบบท yes amen เหมือนมีขอเติมอีกนิดนะคะข้อสดุดีนะคะที่เหมือนมีบอกไปแล้วว่าเราไม่ดีความชื่นชมยินดีแล้วเราได้สันติสุขใช่ไหมคะแล้วฉะนั้นสำคัญที่สุดไหมนะการอธิษฐานมามีพูดแล้วใช่ไหมการอธิษฐานใช่ไหมได้ผลด้วยการเลยการอดอาหารและการถ่อมตัวลงของเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่หมามีบอกใช่ไหมแล้วก็พระองค์ ใช่ไหมโอเค ในการอธิษฐานให้และพระองค์อธิษฐานให้แทนเราด้วยนะพระองค์ซบหน้าลงเลยนะ ในการอดอาหารของเราเนี่ยอันนี้สำคัญนะพระเจ้าเนี่ยมองภาพสุดท้ายที่ลูกหลิวอ่านนะใช่ไหม พระองค์ซบหน้าลงพระองค์ซบหน้าลงที่ ใช่ไหม อก แล้วก็อธิษฐานให้เรา อันนี้สำคัญ ไม่ใช่แต่แรงอธิษฐานของเรานะพระเจ้าอธิษฐานให้กับอย่างที่หมามีบอกแล้วหนุนใจแต่แรกแล้วว่าพระเจ้าเป็นตัวกลางคำอธิษฐานของเราพระองค์ไปทูลให้กับพระยาเวละแล้วพระยาเวก็ให้เป็นระดับลงมาถึงพระเยซูแล้วก็มาถึงพระวิญญาณสุขทรงเคลื่อนให้เราเกิดผลเป็นจริงทุกอย่างที่เราคำอธิษฐานเราจะมีความชื่นชมดีและสันติสุขเกิดขึ้นเอเมนฮาเลลูยา